สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมารีวิวหนังสือเตรียมสอบเข้าม .สี่ โครงการวมวนั่นเองค่ะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะคะว่าโครงการวมวเนี่ยคือโครงการห้องเรียนวิทยาศาสตร์ในโรงเรียน โดยการกำกับดูแลของมหาวิทยาลัยค่ะ ซึ่งการที่จะเป็นเด็กวมวได้เนี่ยเราต้องผ่านการสอบคัดเลือกทั้งหมด สอง รอบ โดยรอบแรกเราจะใช้ข้อสอบกลางและสอบพร้อมกับเครือ เอ็ม วิทจุฬาภรณ์โคเซน และก็พสวทค่ะ และถ้าเราผ่านรอบแรกมาแล้วนะคะ เราก็จะได้สิทธิ์ไปสอบต่อในรอบที่ สอง ในศูนย์ที่เราได้เลือกไว้ตอนสมัครตอนแรกค่ะ แล้ววันนี้เราก็จะมาแชร์หนังสือเตรียมสอบแล้วก็คอร์สหรือว่าเทคนิคต่างๆ ที่เราใช้จริงๆนะคะ แบบไม่อวยเลย ไปดูกัน ไปกันที่เล่มแรกนะคะ เล่มนี้ค่ะของ Think Beyond Genius เราให้ไปเลย หก เต็ม สิบ คะแนนค่ะ เพราะว่าชื่อมันก็แบบติวเข้มม สาม สอบเข้าม สี่ พิชิตข้อสอบเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ภายใน ห้า วันค่ะ ตัวนี้อยู่ที่ สองร้อยหกสิบห้า บาทนะคะ เราให้ไป หก เต็ม สิบ เพราะส่วนตัวไม่ค่อยชอบเฉลยเล่มนี้เท่าไหร่เพราะแบบมันไม่ค่อยละเอียดอย่างเช่นข้อนี้นะคะ เขาจะให้สมการข้อความมาค่ะ เป็นการสังเคราะห์แสงเนาะแล้วเขาจะถามว่าสาร A กับสาร B เนี่ยคืออะไร แล้วเขาจะเฉลยมาเลยค่ะว่ามันคือน้ำกับออกซิเจนนะ มันแทบจะไม่มีการอธิบายต่ออะไรเลย อย่างเช่นแบบอาจจะมีสมการเคมีให้ดูโมเลกุลอะไรเล็กๆน้อยๆ ไปต่อกันเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเล่มนี้ไม่มีเลยค่ะ ก็เลยเอาไปแค่ หก เต็มสิบนะคะ ต่อมานะคะเล่มที่สองค่ะ เล่มนี้ก็จะเป็นของ Think Beyond Genius เหมือนกันนะคะ ก็จะเป็น ห้า วิชาเหมือนกันกับเล่มที่แล้วนะคะ แต่ว่าเล่มนี้ก็จะเป็นแบบฝึกหัดล้วนเลย ก็จะแบบสไตล์เดียวกันกับเล่มแรกนะคะ แล้วก็ทำไป สองสาม หน้าเหมือนกันค่ะ ราคาตัวนี้อยู่ที่ประมาณ สองร้อยเก้าสิบห้า บาท น่าจะซื้อมาทำกับเล่มแรกนะคะ แนะนำว่าดีเลย เล่มนี้ก็จะให้ไป ห้า เต็ม สิบ ค่ะ เพราะว่าทำไป
สองหน้าค่ะบอกเลย
คือซื้อมาทำไมทำสองหน้า เพื่องงคือไม่คุ้มเลย และเล่มที่สามนะคะ เล่มนี้บอกเลยดีมากๆค่ะ เป็นสรุปวิทย์ของครูพี่เอิร์ชนะคะ ใช้แบบทบทวนอาทิตย์ก่อนสอบเนี่ยก็คือแบบมันสรุปค่อนข้างควบคุม ครอบคลุม ไม่ควบคุมดิครอบคลุม แบบเนื้อหามอต้นทั้งหมดที่เราแบบเฮ้ยมันมีด้วยเหรอวะ เราเคยเรียนมาแล้วก็แบบว้าว แล้วก็แนะนำให้อ่านอาทิตย์ก่อนสอบนะ อันนี้ก็จะจำวิทย์ได้เลย ก็จะมีกายภาพฟิสิกส์ชีววิทยาเคมีอะไรต่างๆ รวมอยู่ในเล่มนี้นะคะ ราคา สองร้อยยี่สิบ บาทค่ะ แนะนำมากเลยตัวนี้สำหรับใครที่ลืมวิทย์ง่ายเหมือนเรานะคะ ตัวนี้ให้ไปเลย เก้า ดาวเต็ม สิบ นะคะ บอกเลยว่าดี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 มาก และเล่มสุดท้ายนะคะ เล่มนี้คือบอกเลย แย่มาก ไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเลย คือแบบแย่เพราะอะไรรู้ไหม แย่มาก แย่แย่แย่มาก ถ้าไม่ซื้อ บอกเลยค่ะ คือเล่มนี้มันดีเกินไป ให้ไปเลย สิบเต็มสิบดาว คืออันนี้เป็นของ Info Press นะคะ เป็นสรุปเข้มเนื้อหาแนวข้อสอบเข้าม .สี่ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา ห้า วิชาเลยค่ะ ก็จะมีไทยอังกฤษสังคม วิทย์คณิตนะคะ ก็ ราคา สี่ร้อยแปดสิบ บาท เล่มนี้ก็จะแบบ ส่วนตัวชอบมาก เพราะว่าแบบเฉลยมันละเอียด มันแบบเขียนอธิบายแต่ละแบบแต่ละบรรทัดอะคือชอบมาก I like this one it's the best best ever I try โอเค ทุกคนไปตามกันได้นะ คือไม่รู้จะอธิบายยังไง คือมันดีอะอยากให้ลองเอง ส่วนนอกจากหนังสือเนี่ย เราก็จะมีคอร์สเรียนของพี่หมอคอปนะคะ คนนี้เลยคือแบบเขาผ่านใน ไอ จี มาก็เลยกดเข้าไปแล้วก็ ว้าว เขามีหลายวิชานะคะ ก็จะเป็นแบบกลุ่มใน Facebook อะไรประมาณนั้น แล้วก็จะแบบมีสองวิชาเนาะ ก็จะคือ วิทย์กับคณิต มันก็จะแยกเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม โดยวิทย์เนี่ยก็จะมีแบบ ฟิสิกส์หนึ่งฟิสิกส์สองชีวะ แล้วก็เคมีอะไรประมาณนั้น ส่วนคณิตก็จะเป็น พิชิตข้อสอบหนึ่งพิชิตข้อสอบสองแบบ โค้งสุดท้ายเข้ามหิดล เตรียมสอบพิชิตเตรียมอุดมอะไรประมาณนั้น แล้วก็ ค่อนข้างที่จะ manage เวลาเองได้นะคะ เพราะมันเป็นคลิปในกลุ่มนั้นประมาณกลุ่มละสิบคลิป ก็ ทำโจทย์เยอะเหมือนกันนะคะ คณิตเนี่ย คณิตทำกับพี่คนนี้เลยค่ะ ส่วนวิทย์ก็พี่เขาก็อธิบาย ค่อนข้างงงนิดนึง เพราะเราไม่ได้เรียนสดแล้วเนาะ เราก็ต้องทำความเข้าใจเองไปเปิดหนังสือเล่มอื่นดูด้วย ราคาก็ประมาณ สี่ห้าพันเนี่ยแหละ ก็ลองไปดูกันได้นะคะ เขาอาจจะปรับราคาไปแล้ว และสุดท้ายนะคะ เทคนิคในการสอบเนี่ยนะคะ คือช่วงสอบอะทุกคนก็จะน่าจะต้องเป็นเหมือนกันอะแบบ อาจจะไม่ใช่ทุกคนนะ แต่เราเป็นก็คือมันจะเครียดว่า เฮ้ย เราจะทำได้ไหมวะ เราไม่เคยเจอข้อสอบอะ แล้วก็แบบ เฮ้ย มันจะเป็นไงวะ เราสอบติดป่าวะ เราจะทำได้ป่าวะ อะไรฟีลนั้น ก็จะแบบอ่าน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 ไปใช่ไหม ก็อ่านให้เนื้อหามันจำให้มันครบอะไรประมาณนั้น แต่พออ่านทำอย่างนั้นไปอะ มันไม่ได้จำเข้าสมอง มันไม่ได้แบบเข้าใจจริงๆ มันเลยทำให้เราลืมได้ง่าย แบบช่วงอาทิตย์ก่อนสอบก็ครูเขาก็มาบอกว่า เห็นเราเครียดอะเนาะ แล้วก็แบบ ลอง อ่านให้มันเข้าใจเข้าถึง เข้าถึงเนื้อหามันจริงๆ แล้วแบบ เออ มันก็ได้ผลนะคะ แล้วก็เข้าใจไปในห้องสอบแล้วเข้าเราก็เข้าใจนะคะ แต่ประเด็นคือ ไอ้ที่อ่านมามันไม่ออกค่ะทุกคน เพราะว่าข้อสอบมันเป็นวิเคราะห์ มัน มันไม่ได้ใช้อะไรเลย เอ้ย ไม่ได้บอกอย่างนั้นก็ไม่ได้คือ ก็คือมันแบบ มันได้ใช้นะคะ แต่มันไม่ใช่ข้อสอบแบบจำแล้วไปสอบอะ มันแบบ เป็นพื้นฐานในการทำให้เราเข้าใจเนื้อหาบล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 า ส่วนมากก็ไม่ค่อยออกหรอกค่ะ มันเดาทางอะไรไม่ได้หรอก เขา เขาวัดคนจริงๆนะคะ แบบโครงการอะไรพวกนี้ ก็ ฟีลนั้นแหละ แล้วเราก็พอออกจากห้องสอบมาก็ คิดว่าตัวเองน่าจะได้แบบสำรอง หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ได้สำรองที่สามจริงๆค่ะ แล้วก็โดนเรียกตัวไปเพราะคนอื่นสละสิทธิ์ feel นั้นและสุดท้ายนะคะ อยาก ให้ทุกคนดูแลตัวเองด้วยค่ะ ถ้าช่วงสอบก็กิน น้ำมันตับปลาหรือว่าแบบพวกโปรตีนอะไรบำรุงสมองไปด้วย ก็ ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆ นอนพักผ่อนให้เพียงพอแล้วกินอาหารครบห้าหมู่นะคะ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้น้องมอต้นที่อยากจะสอบเข้าม .สี่ นะคะ ก็มาแชร์แชร์กันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ฮะ เอาใหม่ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ หรือว่าถ้าไม่ชอบอะไรตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ใต้ข้างล่างเลย บ๊ายบายค่ะ